คุณเป็นอะไรนะคะ
เฟสฮอสครับ คุณเอ็มเป็น อ่า
อะไรอะ
commentator
มันจะเติม
นี่เขาเป็นนี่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 
เชฟกระทะแตก พ่อครัวจุดเตาอันดับหนึ่งของเราก็ไปอันตรธานไปแล้ว อันนี้เป็นเชฟกระทะเหล็กครับ
นี่โหดูวิธีการ
กระทะนี่กระทะมาจากไหนนะครับ Korea โคเรียโคเรียเหนือด้วยนะครับไม่ได้เออโคเรียเหนือนะครับ
นี่เกาหลีเหนือใช่ เกาหลีเหนือเป็นแบบคอมมิวนิสต์นิดนึง
เออ อ่า โคเรียเหนือนะครับ
นี่นี่การทำ
ไอ้นี้ก่อนไหมอย่ามันจะเต็มไป
เออพอก่อนพอก่อน
คุณคุณนั่นเขาอยู่ไหนอะคุณ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
พอก่อน
คุณพีระ
ไข่ปลาลูกชิ้นไข่ปลา
เออลูกชิ้นใหญ่มันไม่มีไงไปแบบ
เออลูกชิ้นไข่ปลาเนี่ยกำลังดี
เพื่อนทำงานมาดึกอะโอ้โหดูกัน
โบเข้าไปหน้ากูไอ้สัส ไม่เป็นหุ้นส่วนกับมึงด้วย พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็ยัดไปหมดแล้ว
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยพี่เอกไปไหนวะเนี่ยพี่เอกไปทำอะไรอะ
เอ็ก
พี่เอกไปล้างไปอะไรอะ
ไปล้างเลย
S curve เนี่ยเดี๋ยวกูจะกูจะเป็นคนแรกนะที่ลงคอร์สนี้แต่ไม่เสียตังค์นะ
เออ อ่า เฮ้ยทำไมอะคะ
ลงคอร์สนี้ไปก่อน ดูก่อนประเมิน
ทำไม
เป็นคนประเมินคอมเมนต์ก่อนว่าหลักสูตรผ่านไหม
ทำไมอะ ค่ะ อ๋อ
อ่า
อ๋อ commentator
ใช่
เว้ยแต่
กับ
mentor mentor
กับ พี่เอ็มสองคน
mentor พี่เอ็มพี่เอ็มยัง ลินเบียร์อยู่เลยอะคุยเรื่อง
commentator คอแห้ง
ขอแห้งขอแห้ง
อ๋อ
คอแห้งครับเรียนมากคอแห้ง
อ๋อคือ
ขับรถ
อ่า
เรียนเยอะขับรถ
มาไกล
ขับรถมาไกลขับรถมาเพื่ออบรม
มาไกล
S curve
ขับรถมาเพื่อลองกินจิ้มจุ่ม
กลับพอกลับบ้านทำท่านี้เลยสะพานโค้ง S curve โอ้ยสัตว์ปวดหลัง สบายไปงานเนี้ยบอกได้คำเดียวว่า
S curve
work
ว่าวันอะไรนะคะขอขอเสียงที
อะไรนะ
เอเซนเอเซน
S curve
work ทำไม work
work อย่ามาไอ้เหี้ยน้ำลายกระเด็น เดี๋ยวพวกมึงก็ติดโควิดกูอะมึงกูเพิ่งมาจาก ตึกมหานครนะมึง
นี่คนนี้มาจากตึกมหานคร
บี ที เอส นั่ง บี ทีเอส
เบียดทุกวันเบียดทุกวัน
ผ่านตึกไม่ได้ขึ้นตึกมหานครตลอดเรียบร้อย
อ่าค่ะบอกแล้วบอกว่าไม่ต้องมากันก็มากัน
ตึกตึกปิดแล้วสิบสี่วัน
โอเคถูกแล้วสิวัน
แต่ตัวข้าพเจ้านั้น
ไปตึกอื่นไปตึกอื่น
ยังต้องไปทำงานต่อ ไป
ไปล้างไปล้างตึกใช่ไหม
ไปแพร่
ไปข้างล่างตึกต่อ
เดี๋ยวไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปแพร่ใช่ไหม
นี่มานะคะมาจาก
ไปดูดไปดูด
เพลินจิต
ไปพ่นยา
เป็นจิต
คุณคุณมาจากไหนครับ
พ่นยาฆ่าเชื้อ
คุณมาจากไหน
เป็นจิต
เพลินจิต
คุณเยื่อคุณเยื่อ
คุณเยื่อครับ ไม่ใช่คุณเอื้อนะคุณเยื่อ
อันนี้อันนี้นี่หนักเลยนะโปรตีนลงเยอะนะคนนี้
อันนี้หนัก โปรตีนลงเยอะครับตอนนี้
มาจากพัทยา
มาจากพัทยาเลยนิว
พัทยา
ยังมาอีกนะยังมาหาเพื่อน
นอร์ดิก นิวนอร์ดิก
วันอื่นตามไม่ค่อยมา
วันอื่นถ้าวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้พาเมียไปดูทำเล
เฮ้ยพี่เอกไปไหนวะ
ทะเลทะเล
พี่เอกจากจากเจริญกรุงเนี่ย
จากเจริญกรุง
อยู่ห้องครัวไม่มาเลยอ่ะ
เออ
พี่เอกไปล้างจาน
ซื้อของฝากมีของฝากด้วย ของฝากเจริญกรุง อะไรครับ
โปเกีย
โอเกีย
โปเกีย
โอเค
จริงป่ะซื้อโปเกียมาเหรอ
โปเกีย number
ใช่
โปเกีย number one
โอ้สุดยอดเลย
สู้เพื่อนเพื่อนการ์ตูนไม่ได้เลยไม่มีของฝากมาเลย
เพื่อนมาไม่เคย พบมายี่สิบปีไม่เคยค่ะ ไม่เคยได้อะไรมา
เราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ใช่
เหมือนหน้าเหมือนหลัง
ดีจังเลย ทำไมก็ทำอย่างนั้นตลอด
ชั่วไงก็ชั่วอย่างนั้น
โอ้โห
โอ้
อะไรอ่ะ
สุดยอดเลยครับ
นี่เขาไปล้างไปทำเต้าหู้
เออ
เขาทำเต้าหู้
โปเกีย เอาโปเกียมาลงด้วยไหม โอ้นี่เป็นคนละเอียดอ่อน